ก็เป็นการสรุปผลงานประจำปีก็แล้วกันนะครับเราทำกันบ้านมาเยอะแยะเลยท่านผู้ชมก็คงเห็นละท่านที่เป็นแฟนคลับ FC ก็เยอะแยะมากมายก็จำได้หมดนะครับในช่วงเวลาที่ถ่ายรายการในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ไม่ได้ถ่ายรายการนะครับทุกท่านก็คงทราบแล้วว่า วันศุกร์กับวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มจนเที่ยงคืนเนี่ยนะครับก็ไม่หลับไม่นอนละนะครับมานั่งไลฟ์สดขายสมบัติพัสถานทรัพย์มรดกทั้งหลายนะครับก็ขายกันไม่จบไม่สิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เครื่องเงินนี่ตลับเงินเป็นเถาเลยตลับเงินเครื่องเงินเครื่องทองนะครับเครื่องพระพุทธรูปเอ่ยนะครับเบญจรงค์ไปจนถึงเครื่องลายครามเราก็มีพวกจิวเวลรี่นะครับในที่นี้ก็ไม่ใช่เพชรนะแต่เป็นเพทายนะครับแล้วก็มีพลอยต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอเมทิสรูปหยดน้ำตั้ง12กะรัตนะครับอันนี้ก็สวยมากเป็นไฟโอปอล 11.12 กะรัตนะครับนี่นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีพระเครื่องต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นพระเปิมนะครับพระเปิมนี่เป็นพระลำพูนรุ่นเดียวกับพระรอด นะครับนี่นอกจากนั้นนะครับรูปหล่อลอยองค์ของหลวงพ่อทวดทองคำแท้เราก็จะมีแหวนทองคำอันนี้เป็นของ โบราณนะ 1,200 1,500 ปีที่แล้วสวยงามมากเลยจริงๆไม่ใช่มาเก็บตั้งแต่ตอนเรียนโบราณคดีนะ เราเก็บสะสมมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ <laughs> เด็กจะว่าไงอ่ะตอนเราจำความได้ตอนผมจำความได้เนี่ยนะครับบ้านของคุณยายเนี่ยนะครับอยู่ในสวนที่สาทรนะครับทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ย คุณแม่ก็จะพาไปหาคุณยายที่บ้านสวนเราเรียกว่าคุณยายบ้านสวนแล้วก็เวลาไปบ้านคุณยายก็จะมีตู้ประจันฝาในตู้เหล่านั้นก็จะมีพวกลายครามเบญจรงค์อัดเอาไว้เต็มเลยคือไม่ได้โชว์นะสมัยนั้นเก็บเป็นของแบบ เป็นของใช้อ่ะแล้วก็ใส่ตู้เอาไว้เฉยๆอ่ะนะครับเยอะมาก เราก็ไปดูเสร็จเรียบร้อยก็โอ้ตายละ ธัมโมสังโฆตั้งแต่เด็กแล้วก็คุณยายขอจันเชิงใบหนึ่ง นะครับยายก็เอาไปเอาไปแกชอบเอาไป มาอีกครั้งหน้าก็ไปอีกคุณยายขอจันเชิงอีกใบหนึ่งเอาไปอีกอะไรเงี้ยนะฮะเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นปัจจัยให้ในอนาคตเนี่ย ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเมื่อถึงแก่ชีวิตไปแล้วตายแล้วเขาก็รู้ว่าเราชอบก็เขียนพินัยกรรมยกมรดกของเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ให้เรานะครับผมก็จะมีของเป็นมรดก ประเภทเราคนโบราณเรียกว่าของแห้ง นะครับของแห้งของสดก็คือเงินนะครับอันนี้ของแห้งก็คือของรอบตัวท่านผู้ชมดูก็แล้วกันนะฮะรอบตัวเนี่ยนะครับก็เป็นของแห้งทั้งนั้นนะพวกนี้นะก็เป็นมรดกยกมาก็เก็บมาตลอดเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ มาจนกระทั่งช่วงโควิดที่ผ่านมา ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเรามาลื้อสมบัติกันดูดีกว่าเพราะว่าของเหล่านี้เนี่ยตอนได้มาเนี่ย ก็ได้มาตอนที่เรากำลังมีงานการทำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็รู้แต่ว่าเป็นของดีมีค่าก็ปิดบ้านเอาไว้ปิดตู้ปิดกล่องปิดอะไรต่างๆล็อกเอาไว้หมดพอตอนโควิดก็บอกกกเอางี้ดีกันนะ เราเห็นแล้วว่าความไม่แน่นอนของโลกมันมีจริงๆ ใครจะไปนึกว่าโลกทั้งโลกจะหยุดได้ใครจะนึกว่าประเทศไทยทั้งประเทศจะหยุดได้ ใครจะไปนึกว่าถนนสุขุมวิทไม่มีรถวิ่งสักคันเดียวก็บอกกกพี่ว่าจะแบ่งสมบัติแจกกันไปเลยนะพวกเราลูกน้องทั้งหลาย นะครับที่มาช่วยกันดูแลเราตั้งแต่ต้นช่วยทำมาหากินให้เรา นะครับแบ่งสมบัติ คุณกกเขาก็บอกว่า อย่าแบ่งเลยนะครับขอเป็น แบ่งเอาอาจารย์ขายแล้วเป็นเงินเป็นทองดีกว่านั่นก็เป็นเลยเป็นที่มาของเริ่มการไลฟ์สดนะครับจริงๆแล้วก็ ใช้คำว่าสมบัติผัดกันชม นะครับสมบัติผัดกันชมจริงๆเพราะว่า เราก็เก็บของพวกนี้มาเก็บแบบในกล่องในหีบในตู้บางทีกกไปรื้อออกมายังไม่รู้เลยว่านี่เรามีของขนาดนี้ นะครับหลายต่อหลายชิ้นนะครับรื้อไปให้เซียนพระดูเขาก็ตกอกตกใจว่าโอ้ มีของวิเศษมหัศจรรย์อย่างนี้ซ่อนเอาไว้เหรอเอามาขายซะดีกว่าก็ขายจริงๆก็ขายซะดีกว่านะครับก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของปีที่ผ่านมาก็ปีต่อไปปี67ก็ยังไลฟ์สดอยู่นะครับ ท่านใดที่ว่างๆเหงาๆวันศุกร์กับวันเสาร์ทุกอาทิตย์ นะครับก็จะมีไลฟ์สดขายสมบัติพระสถานตั้งแต่ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับรายได้ก็เอามาเจือจุนในการถ่ายรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนี่แหละนะครับทำให้รายการรอดอยู่ได้ก็เอาสมบัติมาขายกินนี่แหละเพราะว่าบอกตรงๆเลยว่าค่าใช้จ่ายเกินต้นทุนนะครับตัวผมเองทุกวันนี้ทำรายการไม่มีรายได้เลยสักบาทเดียว หลายท่านอาจจะบอกว่าไม่มีรายได้แล้วยังโง่ทำอยู่ทำไมก็บอกก็ทำแบบโง่ๆนี่แหละเพราะว่าคิดว่าเวลาเดินไปไหนมีแต่คนชื่นชมมีแต่คนบอกว่าได้ประโยชน์นะครับมีแต่คนบอกว่ารายการนี้มีสาระมากสำหรับช่องนี้ขอให้อยู่คู่กับช่องไปเถอะ เราก็รู้สึก ภูมิใจดีใจอบอุ่นใจมีพลังเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเงินก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับชีวิตของผมนะครับก็จริงๆแล้วท้ายที่สุดนี้นะครับก็จะขอกราบอวยพร กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งคำอวยพรของคนแก่นี่มีศักดิ์สิทธิ์นะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกศาสนาที่ท่านผู้ชมแต่ละท่าน ให้ความเคารพนับถือนะครับได้ปกป้องคุ้มครองท่านผู้ชมและครอบครัวของท่านนะครับให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับขอให้ มีธนสารสมบัติมากมายขอให้มีสติปัญญาขอให้เดินอยู่ในทำนองคลองธรรมนะครับก็ขอให้พรอันนี้เนี่ยนะครับตกกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาตลอดปีพุทธศักราช 2567 ถ้วนทุกประการครับสาธุนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ มาถึงช่วงเฉลยคำตอบนะครับถามกันมาแล้วตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับว่ารายการเปิดตำนานกับเผ่าทองทองเจืออยู่คู่กันมากับช่องสถานี PPTV HD 36 ตั้งแต่เริ่มออกอากาศวันแรก ใช่หรือไม่ใช่คำตอบก็คือใช่นะครับใครที่ตอบใช่นี่ถูกครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นแฟนเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับเราจะได้มีกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะมากเลยเปิดตำนานกับเผ่าทองทองเจือครับขอบพระคุณมากครับจนกระทั่งญาติพี่น้องเขามาบอกนี่ บุญชื่อแม่แม่ชื่อเล่นบุญ บุญบุญ บุญสอนให้ลูกมาขอเหรอ นะแม่บอกหนูไม่ได้สอนเลยนะเขาขอเองหนูก็อายเขานะเราก็ไม่รู้หรอกว่าการขอเนี่ยนะ ตอนนั้นก็หลานก็มีหลายคนนะเขาก็ไม่ได้ขออะไรกันเลยนะ